Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามากันอีกครั้งนะอ่าในเวลามืดๆแห่งค่ำแห่งนี้แหละ <laughs> ก็ไม่ได้ว่าอ่าเราไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้านะผมเราจะอดทนอดกลั้นกับสิ่งที่แบบว่าอ่าเราอ่าได้ประสบพบเจอไม่ได้วะ <laughs> เพราะว่าเผอิญว่าผมเป็นนักฟาร์มในตำนานนะผมยังเหลืออีกสองแพ็คที่ยังไม่ได้ตีเลย แล้ว JW ก็รอตารอใจจะจัดแค่สามยกเท่านั้นนะผม <laughs> ว้ายต้องบวกกันซะหน่อยว่าอ่านี่แหละถึงเป็นสาเหตุที่แบบว่าอ่าตัวผมเองมีแบงค์เขียวเยอะแยะนะผมอ่ะก็อย่าลืมนะตรงนี้นะผมก็อ่า Looking อาชีรอนนะผมอีกห้าวันนะผมเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะก็เข้ามาอีกแล้วอ่ะถ้าพูดกันตรงๆมันเข้ามาอ่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สามแล้วว่ะแล้วก็อ่าแบมบี้นะผมก็มีทั้งปลดล็อกแล้วก็ยังไม่ปลดล็อกนะผมก็พูดทุกคลิปแหละเผื่อว่าเพื่อนๆจะลืมกันนะอ่าเมื่อเช้าผมก็เปิดได้สไปโนแรปเตอร์นะผมเป็นอะไรที่แบบว่าเออไม่อยากจะอวดอะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงว่ะช่วงนี้ผมเป็นลูกรัก จี เอ็ม ว่ะ <laughs> โอเคแล้วก็รีกนะผมเทอริซิโนซอรัส gen สองนะผมนะก็เตรียมระเบิดศึกฟอร์มมันกันได้แล้วนะผมพรุ่งนี้นะวันศุกร์นะอ่าสองทุ่มนะครับผม <laughs> แล้วก็มาด้วยอัตรา drop แบงค์ที่แม่งโคตร perfect เลยอ่ะห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยนะผมก็เป็นศึกทวงแค้นอีกแล้วล่ะทุกคนตอนนั้นผมอาเลื่อนขึ้นมาตอนที่อ่าผมยังอ่ากระจอกด้วยนะ <laughs> ไม่ได้กับเขานะครับผมนะ คราวนี้ก็จะเป็นอาศึกที่สองของผมแล้วที่ผมจะบวกบู๊กับมันนะต้องเอามันมาครอบครองให้ได้มาเล่น JW วันนี้ฝ่าสำหรับอ่าเวลาเย็นๆแห่งนี้นะมาดูอะไรมาดวลอะไรกันสนุกสนุกหน่อยก็แล้วกันว่าเราต้องมีน้ำที่โอ้โหแม่ง ไม่ได้เลยนะดูนกตัวนั้นซะก่อนเดไอ้ปากกระชอนนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็ เพื่อๆต้องซื้อออกวะเนี่ย <laughs> ซื้อออกกูจะคุ้มไหมคุ้มดิ JW วะโถเอ้ยอ่าแล้วก็ตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม เออเดี๋ยวมันต้องเปลี่ยนมาอีกแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ล้มนะ คิดดูให้ดีก่อน <laughs> ต้องคิดจัดๆเลยทีเดียวแล้วเราต้องมีอานุกสักตัวหนึ่งว่ะอ่าต้องมีนุกที่ทรงพลังเลยนะถ้าไม่ทรงพลังนี่ล้มมันไม่ได้นะผมเอ่อผมจะเอานุกตัวนี้ละกันแปดร้อยนะผมน่าจะไหวแล้วแหละ สู้ได้สู้ได้เฟียสเฟียสเฟียส อ่าคิดดูให้ดีก่อนเดี๋ยวมันเปลี่ยนหนีไปชับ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 เฮ้ยเราบวกเลยเราเก่งมาลุยกันดีกว่านะครับผม <laughs> ดูซิว่าจะคุ้มหรือเปล่าผมจะไปเป็นเหยื่ออารมณ์ของฝั่งนั้นหรือเปล่านะผมก็มีส่วนอ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็อยู่รอดนะผมเฮ้ยจริงไม่ป้องกันก็ได้นะเพราะมันมามันก็ยังโจมเราไม่ตายนะผมโอ้โหไม่น่าป้องกันเลยโจมตีเลยโอ้ย แกร่งมากแข็งแกร่งสุดๆอ่าทำอย่างนี้นะผมโอเคถ้าจะเล่นกันอย่างนี้ก็ได้ <laughs> แต่แกตีฉันอีกทีนึงแล้วก็แกตายนั่นไงโจมตีจริงๆด้วยเอ้ย <laughs> ฉันมีสี่แล้วแกเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเหลือหนึ่งโอ้โหไม่เปลี่ยนตัวด้วยจิตใจแน่วแน่นี่นะไอ้พวกจิตใจแน่วแน่ต้องเอาให้เข็ดนะผมโอเคผมมีสามพันหนึ่งเลยเหรออุ้ยชิบหายมันโจมตีเราเหลือหนึ่งด้วยว่ะตายแล้วโจมตีสองเหลือหนึ่งโอ้โหเราจะสู้ stack มันได้เปล่าเนี่ย มีอาการเอ้ยเรามีต้องพันห้าอย่าไปกลัวเออ <laughs> โจมตีหนึ่ง โจมตีสองสามโอเคแล้วเหลือสองโอ้โห stack ยังเหลือโอเคจัดการมันนี่นะ จะเล่น deck เร็วกันก็ได้โอเคถือว่าผมมามาถูกตัวจะจัด <laughs> มาเลยแกล้มฉันไม่ได้ง่ายๆอยู่แล้วจะบอกให้ มา มาวัดใจกันโจมตีสองผมไม่ตายนะผมโอเคโอ้ยต้องสวนต้องสวนไม่ได้แล้วอาการนี้เจ็บเจ็บปวดมากต้องสวนเกิน <laughs> เอาให้ตายโอเคไม่นะ ไปแล้วนะผมออกตาโปนซอรัสนะผมซอรัสจะซูคัดมาตะกี้ <laughs> ช่างมันเถอะชนะแล้วโอเคโอ้โหก็ผ่านไปยังสวยโลนนะผมโอเคแต่ว่าตัวผมจะพอหรือเปล่าอ้ายตายแล้วตัวแกร่งๆนึงนั้น <laughs> แกร่งมากโอ้ยแล้วนี้เราต้องมีอ่าตัวน้ำใช่ไหมโอ้ยนกมันแปดร้อยเองไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เราจะต้องเอาน้ำตัวนี้ไปตัวหนึ่งพันสี่ใช่ไหม เออไหวดิสู้ได้สู้ได้โถเอ้ยแค่พันสี่เองอ่าพันสี่มันลดลงไปโจมตีเราไม่ตายเราอมตะสุดๆแล้วเราต้องมีเนื้อว่ะไม่ได้แล้วต้องออกโรงแล้วนะ <laughs> ต้องออกโรงแล้วนะแอร์โคโอ้โหนี่มัน ผมนี่แทบจะหมดเลยนะห้าพันเลยนะเดี๋ยวก่อน ห้าพันนี่อ่าเราจะต้องมีเออคงไม่ต้องถึงมือ นกอะ <laughs> นกอะมันจะเปลี่ยนมาไหมผมว่ามันมีสิทธิ์เปลี่ยนนะห้าพันใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมคิดก่อนเอ่อ เอาตัวนี้โอเคเสี่ยงไปไหมเนี่ย <laughs> มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงจัดๆอะแต่ว่าผมว่าสู้ได้นะมาลุยกันดีฝ่านะครับผม มา <laughs> อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเสี่ยงแค่ไหนเออแปดร้อยใช่ไหมแปดร้อยมันเพิ่มอีกอ่าเราไม่ตายเราไม่ตายมาเก็บ stack ไว้นะผมเรียกว่าโอ้โหเป็นอะไรที่เสี่ยงมากผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนน้ำไปจ้วงเราได้นะผมเอ้ยเปลี่ยนพืชนะผม โอ้ยเปลี่ยนนกว่าไม่เปลี่ยนพืชนะผมถือว่าโชคดีจะจัดโจมตีหนึ่งเอ้ยยังอยู่โอเค ทีนี้แหละเสร็จโคแน่ <laughs> เอ่อป้องกันหนึ่งสองเหลือไว้หนึ่งนะผมเหลือไว้ให้เพื่อนลุมสกรรมมันไม่ได้แล้ว เอ่อถ้าเราตายนี่เราเหลือแอร์โคสู้ได้ไหมสู้ได้นะผมโอเคมันเหลือไว้หนึ่งว่ะสงสัยเราต้องยอมตายว่ะเนอะอาการนี้เดี๋ยวให้ผมดูก่อนเอ่อสี่พันห้า แอร์โค ไหวเถอะสู้ได้อยู่แล้วเรานี่มันจิตใจมุ่งมั่นผูกพันรักใหม่มา <laughs> ดูสิว่ามันมีสี่แล้วมันจะทำอะไรเราได้จระเข้บิดแดงโอเคโจมตีหมดเลย มันกลัวบิดแดงนะผมมันเลยใส่สุดกำลังเลยนะผมโอเคมา ทีนี้แหละเข้าทางเราแล้วนะครับผม เอาจระเข้แดงมาเสียดายเหมือนกันนะเนี่ยเปลี่ยนตัว เรามีพันสองโจมตีสี่ก็น่าจะลงหนึ่งสองสามโจมตีสามเองอะโอเคถือว่าเราเอาตัวมาถูกจะจัดยันหน้ามันพี่เฮ ไม่นะเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมตัวปัญหาจะจัดเลยมีต้อง ห้าพันสาม เนี่ยบ้าที่สุดไอตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะผมมีแค่ damage เยอะเฉยๆเท่านั้นมันต้องโจมตีเราสุดตัวอยู่แล้วโจมตีสามชิบหายแล้วเหลือหนึ่งอีก โอ้วัดใจสุดๆเลยเนี่ยอ่าเราต้องโจมตียันสามเลยนะ ฝั่งนู้นมี damage เยอะเหมือนกันนะ โจมตีหนึ่ง สองสามโอ้โหเราต้องเสีย stack stack หนึ่งด้วยว่ะพันสี่ไม่ได้นะผม ผมรับ damage ได้แค่ทีเดียวนะผมต้องป้องกันสี่เลยหนึ่งสองสามสี่เพราะเผื่อมันเหลือตัวหลังนะผมโอเคโอ้ยมันไม่เหลือตัวหลังว่ะแต่ก็เท่านั้นไม่นะเราก็ยังได้เปรียบตรง stack หนึ่งนะผมมาเลยเจ้าทีเร็กกระดองเต่า คริปโทโรเน็กมา เฮ้ยกิฟไทยป่ะกิฟไทยโรเน็กป่ะโจมตีสี่ผมชนะแล้วนะครับผม <laughs> เซตแอร์โฮอย่างแน่นอนจัดการมัน ตัวเล็กประกันเยอะหอยของงับหน้าเลยเถอะเรียบร้อยตายสิครับเป็นหมื่นโอเค ชนะและเว้ยว้าว สะใจจัดจัด โอ้โหเรียกว่าสะใจมากได้เจ็ดสิบห้าเลยนะครับผมตั้งแต่สู้มา เจ ดับเบิลยู วันนี้โหดมาก <laughs> เอามาหิตกับผมสุดๆแต่ว่าเราต้องชนะชนะด้วยเกมบั๊กอีกบ้าง <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย อ่ะผมเตรียมไว้ให้มันแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมเอาเอ้ยไม่ใช่นกตัวนี้แล้วก็ตัวนี้โอเค <laughs> แกคิดเลยว่าสี่ห้าพันของแกจะทำอะไรฉันได้ฉันเตรียมชุดนี้ไว้ให้แกโดยเฉพาะมาเลย มา <laughs> เป็นตัวที่มีอ่าทั้งเลือด แล้วก็ damage เท่ากันหมดเลยนะผมสามตัวนี่อ่าดูดิ <laughs> เท่ากันจัดๆเออ มันไม่มีนกยังไงเราก็ไม่กลัวมันอยู่แล้วไม่ว่ามันจะเปลี่ยนอะไรมา <laughs> เพราะมันไม่มีนกยังไงล่ะ มาเลย แกกล้าโจมฉันไหม มาทานิโคเปลี่ยนตัวนะผมเอาทานิโคไปตัวสุดท้ายนะมา โจมตีหนึ่งผมยังรับได้จัดๆอ่ะเอ้ย <laughs> ขออีกทีหนึ่งก็แล้วกันฉันมันชอบความรุนแรงว่ะไม่งั้นเครื่องมันไม่ติดว่ะ <laughs> มันเลยอีโกโนสุคัตโอ้โหนี่มันศึกไฮบริดนะผมปะทะกับอาศึกรีเจนระดับสามนะผมเออเราตายไม่ได้นะ สี่ห้าพันเลยนะยังไงเราก็ตายไม่ได้นะเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะผมอ่าตะกี้อ่ามันมีสองใช่ไหม มันมีสองตาหน้ามันมีสามผมเดาว่ามันป้องกันหนึ่งนะผมผมจะป้องกันสี่นะผมหนึ่งสองสามสี่นะผมเหลือไว้หนึ่ง อ้าวป้องกันสองเลยอ่ะโอ้เดาผิดจัดจัด <laughs> มาเสีย stack ไป stack หนึ่งอ่ะดูที่มันโจมตีไหมโจมตีหนึ่งนะผมโอ้โหมันยังเหลืออีกสองมา ตายแล้วเหลืออีกสอง อื เหลือสองใช่ไหมอ่าป้องกันหนึ่งสองสามสี่นะผมแล้วก็เหลือไว้หนึ่งเหมือนเดิมมาวัดใจกันสุดๆอ่ะทีนี้มันมีห้า <laughs> ทีนี้เดาถูกแล้วแกตายแน่ มาโจมตีมาได้แล้วโจมตีสี่เหลือหนึ่งอีกโอ้โหบ้าที่สุด มันไม่ได้จริงๆว่ะโอเค อ่า มันป้องกันหนึ่งไหมมันจะป้องผมว่ามันป้องกันหนึ่งผมจะอ่าหนึ่งสองสามนะผมมาเสี่ยงจัดๆเลยอันแน่ <laughs> ป้องกันหนึ่งมาเลยเฮ้ยยังไงผมจะไม่ให้มันเหลือ stack เลยค่ะดู โจมตีสี่โอเคผมเจ็บทีนึง เสี่ยงมากถ้าตะกี้มันเก็บ stack เอาไว้นี่ผมตายนะผมแต่ว่าก็พอแล้ว <laughs> ฉันเตรียมขย่ำแกมานานแล้วมาริโอเน็ตบอก เตรียมตัวเตรียมใจลงนรกได้เลยอย่าอยู่เลย ขยี้มันมาริโอเน็ต นี่นะเรียบร้อยมันไส้มานานแล้ว <laughs> เรียกว่าอดทนกับเธอมานานแล้วเจอเขาควายล่างที่พิวัฒนาการไปแล้วนะครับผมชิบหายแล้วโจมตีโอ้ยมันโดนบังคับโจมตีสี่นะผมเออผมตาย <laughs> มาไม่กลัว เราก็มีนกที่ทรงพลังเหมือนกัน แล้ว stack มันก็ไม่เหลือแล้วนะครับผมโอเค โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามอุ้ยตัวสุดท้ายได้ใช้ไม้ตายด้วยอะ เรียกว่ารับ damage ให้เพื่อนจะจัดแถมได้กลับมาใช้ไม้ตายด้วยนะครับผม มีห้าพันห้าตัวนี้แหละตัวปัญหาสุดๆ <laughs> เรียกว่าตัวปัญหาสุดๆโจมตีสามเหลือไว้หนึ่งอีกอะโอ้โห มันรู้แก้วแต่ก็เท่านั้นนะผมผมเก็บ stack ไว้หมดแล้ว <laughs> เจอกันอีกแล้วสินะ ฮานิโคมาเลย อย่าอยู่เลยแกตะกี้แกหนีฉันไปใช่ไหมนี่ล้างสุดท้ายเลยนะเลเวลสี่สิบนะผมนี่นะกัดเข้าให้มันไส้จะจัด <laughs> โอเคชนะไปแล้วนะครับผม เจ๋วจำตัวโซดอ่าฝ่าจะชนะได้ถ้าเปิดได้เจ็ดร้อยนี่หงายท้องเลยนะ <laughs> เปิดเดี๋ยวเจอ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 ไอ้พันห้า ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาผมเปิดได้พันห้าเป็นครั้งที่สามนะครับผม ครั้งที่สามมาคิดดู <laughs> เก้าร้อยห้าสิบอย่าไปเปิดนะผมเคยลองแล้วนะผมได้เจ็ดร้อยโอเค <laughs> ไม่คุ้มจัดๆเลยทีเดียวอะพอดีฝ่ายนะไอ้สำหรับวันนี้นะก็เหนื่อยแล้วอ่ะโอ้โหไม่เหนื่อยได้ไงลุ้นชิบหายเลยทีเดียวนี่เรียกว่าเข็นอาตัวพลังสูงสุดของผมมาใช้เลยนะผมเรียกว่าถ้าไม่เข็นออกมานี่ไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหมันเจ็บแสบจริงๆ <laughs> มันเจ็บแสบจริงๆดูดิแผงบนไม่เหลือเลยทีเดียว <laughs> เหลือแค่นี้นะผมเฮ้ยแต่แค่นี้เราพอสู้ได้นะสำหรับแพ็คนี้นะถ้าเกิดอาการนี้นะถ้าเกิดมันไม่สามท่าสมบูรณ์นะเราพอจะบวกชนะได้นะผมนะแต่ฝั่งนู้น เจ ดับเบิลยู นี่สามท่าสามท่าสามท่าอย่างเดียวอะพอดีฝ่านะสำหรับเย็นนี้นะก็ถือว่าเอาแบบว่าอ่า ขำๆกันแล้วกันไม่ขำ <laughs> จริงจัดๆจะไม่ขำได้ไงสภาพนี้อ่ะก็โชว์อ่าฟาร์มเหนือชั้นไปแล้วนะสำหรับของผมนะอ่าจริงฝั่งนั้นเหนือชั้นกว่าผมเยอะแต่ว่าเราก็ต้องใช้ลูกเล่นแล้วก็แท็กติกนิดนึงนะแล้วก็ดวงแล้วก็การเดาด้วย <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะครับผมอ่ะก็สามารถจำเทคนิคไปใช้ได้นะแต่ว่าก็ ไม่รับประกันว่าจะชนะนะก็ชนะบ้างแพ้บ้างแต่ว่าอัตราชนะมันก็มีบ้างอ่ะพอสมควร <laughs> อ่ะไปจริงๆแล้วนะผมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้ผมด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย